ไม่รู้แล้ว
เป็นอะไรคะนั่นแดงๆนั่นเป็นอะไร
มีเนียมมา มีเนียม
สีแดงๆนี่เป็นอลูมิเนียมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปาและพี่หลีพาทุกคนมาแกะ คอมเพรสเซอร์แอร์รถยนต์ เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์รถยนต์นะคะ
เหนื่อยจังเลย
เดี๋ยวเอาไปชั่งก่อนนะว่ากี่โล อันนี้เราซื้อมาที่โล14 บาทนะคะ กี่โลคะ โล14 บาท 7 โลค่ะ 7 โลพอดีค่ะ เดี๋ยวไปแกะกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็ มาคำนวณราคากันคร่าวๆนะคะ บอกไว้ก่อนว่าราคามีขึ้นลงตามช่วงเวลานะคะ บอกน้ำหนักประมาณ7 โล เพื่อนๆก็ไปคำนวณราคาในช่วง เวลานั้นๆด้วยเนาะ เพราะว่า เราคำนวณในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ตรงกันในแต่ละท่านที่เข้ามาดูคลิปนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เราซื้อมาที่โล14 บาท เหล็กทั่วไปนะคะ เป็นเหล็กชิ้นธรรมดาที่ไม่มีอลูมิเนียม แล้วก็ไม่มีเหล็กติดนะคะ เราจะซื้อที่เหล็กเปล่าๆนะ ซื้อที่โลละ13 บาท ไปขาย16 บาทนะคะ แล้วก็หลังสงกรานต์นี้ก็มีแนวโน้มว่าเหล็กจะขึ้นนะคะ ก็ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาก็คำนวณกันเอานะคะ อันนี้เราซื้อมาที่โล14 บาท เราเอาไปขายเหล็กเปล่าๆโล16นะ แต่รู้สึกว่าราคาจะขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เราขอคิดราคา16เนาะ เพราะเรา คิดใน ราคาช่วงเวลาที่เราซื้อมาเนาะ เพราะว่าเรามาวางไว้หลาย วันและหลายอาทิตย์แล้ว ก็เพิ่งจะมาแกะ ต่อให้ราคาขึ้นเราก็จะคำนวณในราคาที่เราซื้อมานะคะ 14 ไปขาย16นะคะ ถ้าเป็นเหล็ก แล้วก็จะมีอลูมิเนียมนะคะ ขอบข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ข้างในก็จะมีทองแดงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แกะค่อนข้างยากนะคะ พี่หลีต้องใช้ ลูกหมูนะคะ ตัดน็อตให้เป็น แฉกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้สกัดอีกทีนึงนะคะ น็อตถึงจะหลุดออกมาแบบนี้ ไม่งั้นน็อตไม่หลุดเลยค่ะ ค่อนข้างยากค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เป็นเหล็กใช่ไหมคะ
ถ้ามีเจ๊ไปเอา
อันนี้เป็นเหล็ก ไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ที่มีน็อตเสียบอยู่ตรงนี้นะคะ
มันมีคลิปนี้ต่อคลิปอันนอกมาแล้ว
แล้วมันมีกิฟอยู่นะคะ กิฟติดอยู่ข้างในใช่ไหมคะ กิฟตรงไหนคะอ๋อเนี่ยกิฟ เนี่ยค่ะมีกิฟอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเป็นกิฟอยู่ ต้องเอากิฟนี้ออกนะคะถึงจะหลุดเนี่ยค่ะมีกิฟสองข้างเนี่ย
มันมีเจเกมันอะไรแต่ว่าคลิปมัน ที่มัน
มีกุญแจครีมแกะนะคะแต่พี่หลีไม่มีนะคะ
ที่ใจของมูเลย
เราก็ใช้ลูกหมูเลยนะคะ ทำไปตามอัตภาพของเรานะคะ <laughs> ทำไปตามสะดวกเนาะใครมีวิธีแกะยังไงก็แล้วแต่นะคะนี่เรามาแกะให้ดูในแบบของเรานะคะ คือ เราทำตามที่เราสะดวกนะคะ
เราเดินมาตัดไป ง่ายที่สุดเลย
ของอาลีอาลีบอกอาลีตัด เอานะคะง่ายนะคะกิฟก็หลุดออกมาแล้วค่ะ พอตัดปุ๊บกิฟก็หลุดออกมานะคะเนี่ยค่ะ
คนกลางเกยากอะไรตัวนี้ ไล่กันต่อนั้นเรื่อง
หลุดออกมาแล้วค่ะ อันนั้นเป็นเหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมคะ
เล็กเลย
เป็นเหล็กนะคะ
นี่มันยังอยู่ตรงนี้ นี่มัน
เดี๋ยวเราจะมาคำนวณราคากันด้วยนะคะ
ได้ยังเยอะเลย
เดี๋ยวมาดูว่าได้ทองแดงเท่าไหร่ได้มีเนียมเท่าไหร่ได้เหล็กเท่าไหร่นะคะ
แกไม่กลุ่ม
ทั้งหมด7 โล คุ้มไหมคะถ้าแกะ
มันได้แต่ว่าทำคนมีเวลาถ้าคิดเลยแหละมันไม่กลุ่ม
อาลีจะขายเป็นเหล็กใช่ไหมคะปกติถ้าไม่ทำคลิป
ทำไมก็กลายพูดคนที่เขาหลับสื่อพวกนี้ เดี๋ยวอะไรหลอดนี่มันมีคนจะรับซื้อเขาจะซื้อแป้งมันนะพี่
พี่ลีบอกว่าถ้ามีคนมารับซื้อนะคะส่วนมากจะมีนะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะขายให้คนที่เขามารับซื้ออีกทีนะ
มีเราติดต่อพวกคนที่รับซื้อเกี่ยวกับของหลอด
เขาจะให้ที่โล20 บาทนะพี่นะ
20 22 18 แล้วแต่
เหมือนว่าราคาเหล็กเนี่ยโล16 บาทถ้าเราไปขายเหล็กร้านใหญ่โล16 บาทเราซื้อมา
ก็ให้ประมาณ20 25
14เราไปขายร้านใหญ่16เราก็ได้2 บาทแต่ถ้า เป็นคนที่เขารับ มารับซื้ออีกทีเอาไปแกะนะเขาก็จะซื้อเราที่โล20 บาทนะ
ไม่ก็
เราก็ได้
มาทำพวกอะไรเนี่ย
บางคนก็ไปทำอะไรรถ อะไร
อืม
อีกทีนึงเนาะแต่ถ้าเสียแล้วเขาก็ไปแกะเหมือนกันบางคนก็ไปแกะเหมือนพวกมอเตอร์อะไรแบบนี้เมื่อก่อนก็มีคนมารับซื้อนะคะ ก็จะให้เราในราคาที่ โลเกือบ30เลยนะคะ แต่หลังๆนี้อาลีก็แกะเองนะคะไม่ค่อยได้ขายนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีเวลาก็จะขายนะคะ ถ้าแบบสะสมไว้เยอะๆแล้วไม่มีเวลานะคะ ให้ราคาดีๆเราก็จะแบ่งขายไปนะคะ แต่ช่วงนี้ว่างๆนะคะก็แกะเองค่ะ
นี่บางสิ่ง บางสิ่งบางอย่างก็แกไม่ค่อยคุ้มเพราะแกมีเนียมแต่ตรงมีเนียมโต๊ะไม่คุ้ม
ค่ะช่วงนี้มีเนียมก็แพงอยู่ถ้าช่วงที่อลูมิเนียมถูกๆพี่หลีว่าก็ไม่คุ้มนะคะ
ถ้าเราแกเอาพวกทองแดงทองไรมันโอเคอยู่พวกทองแดงมีราคาแพง
ถ้าแกะแล้วได้ทองแดงก็จะคุ้มนะคะ
ทำการแกได้ การแกเอามีเนียมนี่ไม่ค่อยคุ้ม
ถ้าแกะแล้วเป็นอลูมิเนียมก็ไม่คุ้มนะคะ
ไม่การเอามีเนียมเนี่ยมันเป็นมีเนียมอยู่เลยอันนี้
ค่ะ ค่ะ
การแกเอามีเนียมเนี่ย
การแกะเอาอลูมิเนียมอาลีบอกว่าไม่ค่อยคุ้มนะคะสำหรับอาลีนะสำหรับบางคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็คิดไม่เหมือนกันบางคนเขามีเวลาเขาแกะเขาก็บอกว่าคุ้มเขาก็แล้วแต่นะอันนี้ในส่วนความคิดใครความคิดมันเนาะความคิดเราคือถ้าเป็นอลูมิเนียมอาลีบอกว่า
คือเราแกะได้นิดได้มีเนียมนิดเดียว
อาลีไม่ค่อยคุ้ม
แต่เหมือนถ้าเป็นเกียร์อะไรแบบนั้นโอเคเราเนี่ยเป็นทิปโลไปเนี่ย
ได้ไหมเนี่ย แต่ถ้าสมมุติเป็นห้องเกียร์แบบนี้นะคะ
มัน
เพื่อนๆ
เล็กมันหน่อย
ถ้าเป็นห้องเกียร์แบบนี้นะคะคุ้มนะ
มัน
เพราะเหล็กนิดนึงแต่อลูมิเนียมเยอะแบบเนี้ยแบบห้องเกียร์แบบเนี้ย
เล็กเยอะแต่มีเนียมก็เยอะเหมือนกัน
เหล็กเยอะอลูมิเนียมก็เยอะมันก็คุ้มในการแกะนะอันนี้ยังแกะง่ายกว่าไอตัวนี้เลยนะคะเนี่ยตัวที่อาลีกำลังแกะอยู่ก็ถือว่าแกะยากนะคะอลูมิเนียมก็มีนิดเดียว
เนี่ยได้ตัวได้โลนี่โลต้องโลนี่
แต่ถ้าอลูมิเนียมเยอะๆก็น่าแกะนะคะเพื่อนๆ
นั่น ของตรงนี้อย่างเราต้องแลกนะ คนไม่ทำไรว่างๆแกได้จ้ะทำงานไม่เยอะ แต่คนที่ก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยเนาะแกะเร็วต่อ ปืดปากเดียว
ใช่ใช่แบบบางคนเขามีเครื่องมือแบบ ตัวขันน็อตที่เป็นดึงฟิวฟิวฟิวเป็นบล็อกแบบร้านซ่อมแบบนั้นก็ง่ายนะคะดึงปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดหลุดออกมาเลย
เป็นบล็อกอะ ลมบล็อกลม นั่นนะ อะไร
แต่ของเราไม่ได้มีเครื่องมือแบบนั้นนะคะและบางคนก็ถามว่าทำไมไม่ซื้อล่ะเครื่องมือแบบนั้นค่อนข้างแพงนะคะแล้วเราก็ไม่ใช่แกะของแบบนี้อยู่ตลอดนะคะมันก็ไม่ได้
อืม
เหมือนงานช่างเขามีคนมาซ่อมของเขาตลอดเขาก็คุ้มนะคะที่เขาจะซื้อเครื่องมือแบบนั้นเครื่องมือแบบนั้นก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ
เฮ้ย
เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะก็
ตั้งลมมั้งอะเนาะนี่มันไล่ตาม
เขาทำหลายอย่างเขาก็คุ้มนะคะอันนี้เราเอามาแกะเครื่องแบบนี้เฉยๆก็
ได้ชิ้นแล้วนะ
ไม่รู้จะคุ้มไหมอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะแผ่นนี้ คืออลูมิเนียมค่ะ ได้มาแล้วเดี๋ยวไปชั่งดูกันค่ะ นี่ก็เป็นเหล็ก
นี่เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาเล็กตรงนี้ออกก่อนนะ เอาเล็กออกอยู่ มันมีน้ำมันอยู่ในนี้
มันไม่ใช่มีทองแดงเหรอ
มันไม่มีทองแดงมันไม่เป็นมีเนียมเบ้ไปบอกเลย
อ๋อไม่มีทองแดงนะคะเป็นอลูมิเนียมเนาะ
เขาแก้วมีเนียมอยู่เขาแก้ว
ดิฉันก็ไม่รู้เนาะ อาลีบอกว่ามันไม่มีทองแดงนะคะ ดิฉันพูดเอาเองนะคะ <laughs> ดิฉันก็นึกว่ามีทองแดง
อยู่กับปืนอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนะคะเป็นอลูมิเนียมเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อลูมิเนียมกี่โลได้เหล็ก
ประมาณ2 โลนี่มีเนียม
กี่โลเดี๋ยวไปชั่งให้ดูเลยค่ะ
แก้วมีเนียมไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไร ได้นะ2 โล แข็ง รุดแล้ว
เป็นอะไรคะนั่นแดงๆนั่นเป็นอะไร
มีเนียมมา มีเนียม
สีแดงๆนี่เป็นอลูมิเนียมนะคะ
เนียม
อลู ดูกับแม่เหล็กแล้วนะคะไม่ติดแม่เหล็กนะคะคืออลูมิเนียมนะคะ โอเค
แข็งกว่าปืนนี้นะ แต่มีเนียมแป้งๆนี่ก็แก้ได้แล้ว
แต่ช่วงนี้ช่วงมีเนียมอลูมิเนียมแพงนะคะ เราไปขายร้านใหญ่ที่โล60อยู่นะ เดี๋ยวเราก็มา
นี่ว่ากลุ่ม2 โลก็ลอยเรือเลย
2 โลก็100 กว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะใช้เวลาเก็บประมาณ
ครึ่งชั่วโมงได้
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก20 นาที
ได้แล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนะ
ต้องมาเก็บรายละเอียดด้วยนะคะต้องมาเอา ลูกยาง เอาน็อตตัวเล็กๆที่ว่าติดอยู่ที่อลูมิเนียมออกด้วยนะคะเวลาไปขายร้านใหญ่
มีเล็ก มันมีเล็กอยู่
ต้องให้เกลี้ยงให้แววแบบนี้เลยนะคะไม่มีเหล็กติดนะคะเป็นอลูมิเนียมล้วนๆแบบนี้ถึงจะขายได้นะคะ
มีเล็กอยู่เลย
ต้องมาแกะเอาเหล็กที่ติดตัวเล็กตัวน้อยออกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งกันเลยค่ะพี่ลีก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะอลูมิเนียมก็ต้องแกะออกให้เกลี้ยงให้ไม่มีเหล็กติดนะคะนี่คืออลูมิเนียมนะคะเราจะชั่งอลูมิเนียมก่อนนะคะส่วนที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะคะมาลุ้นกันค่ะ
ต้องลง ต้องกิโล
2 โลครึ่งพอดีเลยค่ะ2 โลครึ่งนะคะ 2.5 นะคะ 2.5 ขีด ต่อไปเรามาชั่งเหล็กกันค่ะ เนี่ยค่ะสอบอลูมิเนียมหนาอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปเป็นเหล็กนะคะค่ะส่วนที่เป็นเหล็กก็ประมาณนี้นะคะ
4 โล
ทั้งหมด4 โลค่ะ4 โล 4 โลกับ2 โลครึ่ง เป็น6 โลครึ่งแล้วอีกครึ่งโลคืออะไรคะ
น้ำมัน
อีกครึ่งโลคือน้ำมันนะคะ ที่เป็นไปทั้งหมดมัน7 โลนะคะ7 โล เป็นอลูมิเนียม2 โลครึ่งเหล็ก4 โล 4กับ2เป็น6โลครึ่งขาดไปครึ่งโลคือน้ำมันคือเป็นขยะนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปคำนวณราคากันเลย